คุณกำลังฟัง Environman Podcast Environman พูดแทนธรรมชาติ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Environman Podcast Weekly News สิ่งแวดล้อมหน้าบ้านนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะครับ
ยี่สิบสองครับยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ครับข้ามไปหนึ่งอันนะครับ อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะครับ จริงๆเป็นเลขโปรดเลย ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับพวกเราเช่นเคยครับ ผมไอซ์ครับ
ผมนะครับ
ครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับ วันนี้ผมเอาข่าวจากข้อมูลจากดาวเทียม Grace and Grace เอฟ โอ นะครับ รวมถึงแบบจำลองสภาพอากาศที่เขาแจ้งว่าน้ำแข็งกรีนแลนด์เนี่ยละลายเร็วเกินคาดครับ โดยที่ละลายลงอย่างรวดเร็วมากกว่าในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง เจ็ด เท่ากันเลยทีเดียวครับคุณผู้ฟัง ข้อมูลจากดาวเทียมยังพบอีกว่าใน หนึ่ง ปี กรีนแลนด์สูญเสียน้ำแข็งไปมากถึง ห้าร้อยสามสิบสอง กิกะตัน โดยเพิ่มสูงขึ้นจากปี สองพันสิบสอง อย่างมากครับ จากการคำนวณของนักวิทยาศาสตร์พบว่าปริมาณน้ำจากน้ำแข็งที่ละลายในปี สองพันสิบเก้า หรือปีที่แล้วเนี่ยสามารถท่วมทั้งสหราชอาณาจักรได้สูงถึง สองจุดห้า เมตรเลยทีเดียว ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเป็นปีที่เกิดการละลายของน้ำแข็งกรีนแลนด์มากที่สุด เนื่องจากมวลอากาศร้อนลอยอยู่เหนือกรีนแลนด์เป็นระยะเวลานาน ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆครับ การละลายของน้ำแข็งกรีนแลนด์เป็นเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นอย่างปกติในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา แล้วมันจะยังคงละลายอย่างหนักต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าหากว่าอัตราการละลายของมันเนี่ยยังคงเท่ากับช่วงปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะส่งผลให้น้ำทะเลสูงขึ้นกว่า สิบ เซนติเมตรครับ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมชายฝั่งทั่วโลกภายในปี สองพันหนึ่งร้อย หรือสิ้นศตวรรษนี้ครับ ซึ่งจะทำให้คนมากกว่า สามสิบ ล้านชีวิตเนี่ยได้รับผลกระทบ การเพิ่มการละลายของน้ำแข็งเนี่ยไม่เพียงแต่กระทบต่อมนุษย์นะครับ แต่มันยังส่งผลกระทบอย่างหนักต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆ และแหล่งอาหารของเราอีกด้วยครับผมเรื่องที่สองของผมในอาทิตย์นี้เป็นการค้นพบของสัตว์ทะเลน้ำลึกเปลือกแข็งขนาดยักษ์ครับ ที่มีหน้าตาคล้ายคลึงกับแมลงสาบ ถึงแม้ว่าจะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายแมลงสาบ แต่ว่ามันกลับมีความเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิดกับสัตว์ทะเลอื่น เช่นกุ้งหรือว่าปูมากกว่าครับ ในตระกูลของมัน แมลงสาบยักษ์เนี่ยขอเรียก ขอเรียกว่าอย่างนี้ละกันว่าแมลงสาบยักษ์ละกัน ก็คือเขาเนี่ยถูกค้นพบบริเวณช่องแคบซุนดาระหว่างเกาะชวาและเกาะสุมาตราใกล้กับมหาสมุทรอินเดียในระดับน้ำลึก เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า เมตรครับ พวกมันอาศัยอยู่บนพื้นที่ลึก กินซากสัตว์ที่ตายและจมสู่ก้นทะเลเป็นอาหาร ความพิเศษของมันก็คือมันสามารถมีชีวิตอยู่ได้ ห้า ปี โดยที่ไม่ต้องกินอะไรเลยครับ แมลงสาบยักษ์นี้มีความยาวอยู่ที่ สามสิบสามถึงห้าสิบ เซนติเมตร พวกมันมีหนวดที่ยาวเพื่อช่วยในการเคลื่อนไหวในความมืดในท้องทะเลลึก มีการสันนิษฐานอีกว่าที่ตัวมันใหญ่เนี่ยเพราะว่าเกิดจากสภาพแวดล้อมที่มีออกซิเจนน้อย จึงจำเป็นที่จะต้องสะสมออกซิเจนไว้ในร่างกายทำให้มันมีตัวใหญ่และแขนขายาว หรืออีกทฤษฎีหนึ่งก็อธิบายว่าในท้องทะเลลึกเนี่ยมีผู้ล่าน้อย พวกมันจึงเติบโตจนมีขนาดใหญ่โดยไม่ต้องโดนล่าไปซะก่อนครับ
ครับผมก็เดี๋ยวมาที่ฝั่งผมบ้างนะครับ ก็ข่าวแรกเลยเนี่ย ผมจะมาพูดถึงบริษัท Kiira Motors Corporation ของยูกันดานะครับ ซึ่งผลิตรถบัส อี วี ทางเลือกสีเขียวสำหรับรถสาธารณะในยูกันดา และช่วยลดมลพิษทางอากาศอีกด้วย Kayoola อี วี เอส เนี่ยเป็นรถบัสที่ใช้พลังงานแบตเตอรี่ไฟฟ้า ซึ่งได้ถูกนำมาทดลองวิ่งแล้วในเมืองกัมปาลา ที่เป็นเมืองหลวงของประเทศยูกันดานะครับ ซึ่งเมืองแห่งนี้เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีมลพิษสูงมาก รถบัสนี้สามารถจุผู้โดยสารได้มากถึง เก้าสิบ คน โดยแบ่งเป็นทั้งหมด สี่สิบเก้า ที่นั่งและอีก สี่สิบเอ็ด ที่ยืนครับ วิ่งได้ทั้งหมด สามร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งถือว่าไกลมากๆ และจะเริ่มผลิตใช้ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้โดยจะผลิตออกมาปีละ ห้าพัน คันด้วยกัน รัฐบาลระบุว่าชิ้นส่วน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ e-bus ตัวนี้สามารถผลิตได้เองภายในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก อลูมิเนียม ทองแดง พื้นจากไม้ไผ่ที่นั่งจากเส้นใยกล้วย และขณะที่ชิ้นส่วนอื่นๆเนี่ยจะต้องใช้เทคนิคสูงมากเลยต้องส่งไปผลิตในจีนนะครับ โครงการรถบัสพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเริ่มต้นในปี สองพันเจ็ด เมื่อนักเรียนและอาจารย์ในมหาวิทยาลัย Makerere University เข้าร่วมกับสถาบัน Massachusetts Institute of Technology เพื่อออกแบบรถและในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด รถ อี วี สอง ที่นั่งคันแรกก็คลอดออกมา และก็ได้ผลิตรถทดลองรุ่นอื่นๆออกมา ซึ่งรวมไปถึงรถบัสพลังงานไฟฟ้าที่สามารถชาร์จด้วยตัวเองได้จากการติดแผงโซลาร์เซลล์ไว้บนหลังคา ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปในปีหน้านะครับ ว่ารถบัส อี วี นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง มาต่อที่ข่าวที่สองครับ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุปรีพินิจสุนทร อาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น คว้ารางวัลสุดยอดนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ FameLab Thailand สองพันยี่สิบ จากงานวิจัยที่เปลี่ยนวุ้นมะพร้าวเป็นโฟมคาร์บอนดูดซับคราบน้ำมันครับผม เขาเห็นว่าปัญหาเรื่องคราบน้ำมันที่รั่วไหลลงสู่แหล่งน้ำเป็นเป็นปัญหาที่ใหญ่มากของโลก พบทั้งในทะเลในมหาสมุทรหรือแม้กระทั่งในแม่น้ำก็ตาม อันเกิดจากการเทของเสียที่มีส่วนผสมของน้ำมันลงแหล่งน้ำโดยไม่ได้ผ่านการกรองหรือบำบัด ปัญหานี้มีนักวิจัยทั่วโลกให้ความสนใจและพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดเพื่อแก้ไขปัญหานี้ โดยจากงานวิจัยที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะพบว่าคาร์บอนเนี่ยก็มีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในส่วนของงานวิจัยของเขาเองเนี่ยจึงทดลองนำแบคทีเรียเซลลูโลสวุ้นมะพร้าวมาแปรสภาพเป็นโฟมคาร์บอน โดยทำให้มีโครงสร้างแบบนาโน ก็คือข้างในจะเป็นเหมือนโฟมมีโพรงอากาศเล็กๆอยู่มากมายเพื่อให้ประสิทธิภาพในการดูดซับน้ำมันและดูดซับโลหะที่เป็นพิษต่างๆที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำเนี่ยขึ้นมานะครับซึ่งสาเหตุที่เลือกใช้วุ้นมะพร้าวก็เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีกำลังการผลิตวุ้นมะพร้าวในปริมาณมาก และจะสะดวกต่อการขยายกำลังการผลิตในอนาคตนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมนะครับ พร้อมกับทั้งได้รับรางวัลก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจมากๆนะครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของข่าวในช่วงแรกของเรานะครับที่นำเสนอ ส่วน topic หลักในวันนี้นะครับ เรายังคงเกาะติดซีรีส์คอนเทนต์ของเรานะครับ ทดแทนพลาสติกด้วยจุดๆๆนะครับ ซึ่งในอาทิตย์นี้เราจะเสนอเป็น
วันนี้ผมจะเสนอเป็นเรื่องของเกล็ดปลาครับพี่
เกล็ดปลาครับ
ใช่ครับ เกล็ดปลา
ครับผม
ซึ่งอันนี้อ่ะจริงๆแล้วก็เรื่องปลาเรื่องอะไรเนี่ย ผมว่าเราคงไม่ต้องย้อนไปถึงประวัติหรอกว่า
มันมีปลาอะไรบ้าง
ปลามาจากไหนอะไรมาจากไหนบ้างมันถือว่าแบบคงกว้างใหญ่ไพศาลมาก
ครับ
แล้วก็คุณผู้ฟังหลายคนก็คงรู้จักปลากันอยู่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้อยากจะพูดถึงนวัตกรรมหนึ่งละกัน ผมขอใช้คำว่านวัตกรรมเลยที่เขานำเกล็ดปลาเนี่ยมาผลิตเป็น ไบโอพลาสติกชนิดหนึ่ง
อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เกิดจากคนที่ชื่อว่าลูซี่ฮิวจ์
ครับ
ลูซี่ฮิวจ์เนี่ยเป็นนักศึกษาจากอังกฤษอายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีเองครับ
ครับผม
ก็คือน้อยกว่าผมอีก แต่ว่าสร้างนวัตกรรมยิ่งใหญ่ระดับโลกขึ้นมาจนได้แล้วนะตอนนี้นะครับ
อืม ครับ
เขาเนี่ยได้พัฒนาเรื่องของไบโอพลาสติกโดยใช้เกล็ดปลาอย่างที่ผมบอกไปตอนตอนต้นนะครับโดยเขาเนี่ยมีแนวคิดมาจากการที่ต้องการที่จะลดการพึ่งพาการใช้พลาสติก ซึ่งกำลังสร้างปัญหาในให้กับสิ่งแวดล้อมโลกอยู่ในขณะนี้ เธอได้ตั้งชื่อตัวพลาสติกเนี้ยขึ้นมาว่า Marina Tex
อืม
Marina Tex ก็คือพลาสติกชีวภาพที่มีความทนทานสูงกว่าพลาสติกทั่วไป ซึ่งปกติจะผลิตจากปิโตรเลียม อีกทั้งยังสามารถย่อยสลายได้ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนเองเท่านั้นครับพี่ไอซ์
ครับ ก็คือเอาเกล็ดปลามาทำเป็นไบโอที่มันจะทำให้ย่อยสลายได้รวดเร็วกว่า พลาสติกแน่นอนอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเท่าที่ฟังคือหนึ่งถึงสองเดือน
ใช่ครับ
คือถือว่าเร็วมากเลยนะบางทีเร็วกว่า กว่า พวกอะไรพืชหรือว่าอะไรบางชนิดอีกที่ย่อยสลายตามธรรมชาติอีกนะครับ
ใช่เพราะทำตามธรรมชาติจริงๆก็เกือบปีนึงหรือว่าครึ่งปีได้อะไรเงี้ยนี่คือใช้เวลาแป๊บเดียวเองครับเพียงแค่หนึ่งถึงสองเดือน
อืม แต่ก็ต้องดูครับว่ามัน ย่อยสลายได้จริงๆหรือเปล่าหรือว่ามี อะไรที่มันทำให้ต้องต้องใช้อะไรในการย่อยสลายหรือเปล่านะครับ
ครับผมก็ซึ่งจริงๆแล้วโปรเจกต์ของเขาเนี่ยก็มันได้เริ่มมาจากตอนที่เขาอยู่มหาลัยนี่แหละ เขาก็ก็ได้ศึกษาด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์อยู่ที่มหาวิทยาลัย Sussex ประเทศอังกฤษอยู่แล้วและแนวคิดการพัฒนาดังกล่าวเนี่ยก็เกิดขึ้นจากความต้องการที่จะสร้างพลาสติกชีวภาพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและช่วยแก้ปัญหาขยะ
ครับ
พลาสติกในมหาสมุทรซึ่งกำลังเป็นปัญหาที่ใหญ่มากและสร้างความสูญเสียต่อชีวิตของทั้งสัตว์ทะเลเป็นจำนวนมาก
ครับผม
ไม่ว่าจะที่ผ่านมาก็พวกมาเรียมเอยพวกเต่าพวกวาฬอะไรเยอะแยะที่เราเห็นตามข่าวสารนะครับ
อืม ก็อาจจะไม่ใช่แค่ประเทศเราที่ประเทศอื่นๆเขาก็อาจจะได้มีการสูญเสียของสัตว์ ไปจากปัญหาพลาสติกที่ล่องลอยในทะเลนะครับรวมถึงบนบกด้วยก็มีผมได้ตามข่าวก็มีหลายๆที่ที่ที่สัตว์เขามีหลายที่แล้วก็มีหลายภาพที่เราได้เห็นว่าสัตว์มีได้รับอาการบาดเจ็บหรือว่าถึงขั้นเสียชีวิตจากพลาสติกจากการบริโภคพลาสติกเข้าไปนะครับอย่างที่เราเห็นชัดๆเลยจากพวกวาฬที่แบบว่าโหพอผ่าท้องออกมาแล้วแบบ
มีเป็นหลายตันเลย
มีใช่พลาสติกเพียบหลายชนิดด้วยหลายตันเลยอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนที่ช่วยให้มันสามารถลดพวกอัตราตรงนี้ลงไปได้
หลายตันใช่ อ่าครับผมแล้วก็ตอนที่ก่อนที่เราจะไปต่อกันนะครับเดี๋ยวผมจะขอพูดถึงพลาสติกชีวภาพกันนิดนึงเพื่อให้คุณผู้ฟังเข้าใจกันมากขึ้นนะครับสำหรับท่านที่งงๆใช่
ครับ ใช่เพราะว่ามันต่างจากพลาสติกยังไงเดี๋ยวเผื่องงว่าเอ้ยมันมันมันดีจริงๆหรือเปล่า
เพราะสุดท้ายมันก็ยังมีคำว่าพลาสติกอยู่คนก็อาจจะสงสัยนะครับก็พลาสติกชีวภาพเนี่ยก็คือพลาสติกที่ผลิตจากวัตถุดิบทางการเกษตรและจากน้ำมันปิโตรเลียมโดยพลาสติกชีวภาพเหล่านี้มีลักษณะ
ใช่ครับ ครับ
คล้ายกับพลาสติกทั่วไป
ครับ
คือสามารถนำมาหลอมและผลิตด้วยกระบวนการขึ้นรูปตามปกติด้วยเครื่องจักรทั่วไปที่อาจจะมีการปรับแต่งบ้างเล็กน้อยเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์สำหรับพลาสติกชีวภาพที่ผลิตจากวัตถุดิบทางการเกษตรนั้นผลิตจากกระบวนการหมักเพื่อเปลี่ยนวัตถุดิบจากการเกษตรเนี่ยไปเป็นโมโนเมอร์ แล้วจึงนำไปผลิตเป็นเม็ดพลาสติกต่อไป ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้เห็นวัตถุดิบหลายอย่างมากที่นำมาใช้แทนพลาสติกไม่ว่าจะเป็น
ครับ
อี พี ก่อนๆหรือว่ามันสำปะหลังเอ่ยข้าวโพดน้ำตาลหลายอย่างมากแล้วก็ในอนาคตก็น่าจะนำหลายๆอย่างมาพัฒนาเพิ่มเติมได้อีกเพื่อเปลี่ยนแปลงเป็นพลาสติกตามเทคโนโลยีแต่ละยุคสมัยไปนะครับ
ครับ
ซึ่งก็มาต่อกันที่ตัวโปรเจกต์ของลูซี่กันดีกว่า
ครับเรามาดูเพิ่มเติมว่าเขาทำยังไง
ครับผมซึ่งเขาเนี่ยตอนแรกก็พบว่าในแต่ละปีเนี่ยก็คือมีขยะอินทรีย์จากอุตสาหกรรมอาหารเยอะมาก
อืม
ถูกทิ้งเป็นปริมาณมหาศาลเป็นแบบหลากหลาย หลายตันเลยแหละคือเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้วต้องต้องจัดการกับปัญหานี้สักสักทีหนึ่งหาวิธีจนได้
อืม ต้อง ก็ต้องเอามาแก้หาวิธีมาแก้ให้เกิดประโยชน์
ใช่เขาก็เลยติดต่อไปเลยที่ เอ็ม ซี บี Seafoods ซึ่งเป็นโรงงานแปรรูปอาหารทะเลและผู้ค้าส่งใน New Haven
ครับ
ซึ่งหลังจากการลงทัวร์โรงงานทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยจากข้อมูลที่ได้เนี่ยเขาก็พบว่ามีขยะอินทรีย์จากโรงงานจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นขยะจากกุ้งจากเปลือกหอยจากหนังปลาจากเกล็ดปลาอย่างที่ผมบอกไปเนาะตอนแรก
ครับ
แล้วก็เขาก็ได้ทำการศึกษา ของเสียของโรงงานที่แตกต่างกันเหล่านี้นะครับกับลักษณะของแต่ละอย่าง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจากกุ้งจากหอยจากปลามันก็มี
ดูว่ามีอะไรที่เอามาใช้ได้บ้างเอามาใช้ประโยชน์ต่อได้บ้าง
ใช่
เพราะพวกนี้จริงๆมันก็คือเป็นขยะอินทรีย์ที่เหลือแล้วมันก็ใช้เวลานานในการย่อยสลาย
ใช่ซึ่งผลสำรวจและการทดลองของเขาเนี่ยก็พบว่าหนังปลาและเกล็ดปลามีศักยภาพมากที่สุด เนื่องจากว่ามันมีความยืดหยุ่นและความแข็งแรงที่สูง
อือฮึ
ลีซี่เนี่ยก็เลยได้นำวัตถุดิบเหล่านี้เนี่ยมาทำการทดลองเพื่อผลิตพลาสติกชีวภาพก็คือจากทั้งหมดขยะ
ครับ
ขยะอินทรีย์ทั้งหมดเนี่ย
เลือกเป็นปลามา
เลือกเป็นปลามา
แล้วก็เกล็ดมัน
ใช่ทั้งหนังทั้งเกล็ดแล้วก็ทดลองมากว่าร้อยครั้งพันครั้งอะไรเงี้ยคือทดลองมาเยอะแล้วแหละ
ครับ
แล้วก็ปรับแต่งองค์ประกอบและกระบวนการในการสร้างจนในที่สุดก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
ด้วยการสร้างไบโอพลาสติกมารีนาเท็กซ์ที่มีลักษณะโปร่งแสงมีความยืดหยุ่นและก็แข็งแรงกว่าพลาสติกชนิด แอล ดี พี อี ซึ่งเป็นพลาสติกที่นิยมใช้อยู่ในปัจจุบันอย่างมากอีกทั้งมีข้อดีคือสามารถย่อยสลายได้ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนเท่านั้นอย่างที่ผมบอกไปตอนแรก
ครับ
ใช่ก็คือเราก็จะเห็นพวกนี้แหละที่ผลิตออกมาไม่ว่าจะใช้ได้ตั้งแต่ถุงพลาสติก
ครับ
แทนถุงพลาสติก single use หรือว่าเอาไปเป็นบรรจุภัณฑ์ต่างๆเราก็จะเห็นพวกแบบพลาสติกที่กล่องทิชชู่
อืม
เคยเห็นไหมไอซ์เคยเห็นไหม
อืมที่ครอบที่ครอบกล่องทิชชู่เหรอครับ
ใช่เวลาสมมติว่ามีกล่องทิชชู่ที่เป็นกระดาษใช่ไหมและไอ้ช่องตรงกลางเวลาเราจะหยิบทิชชู่ขึ้นมา
เออเออเออ เออ อ๋อโอเคมันก็จะมีมีมีเป็นพลาสติกเหมือนกัน
ใช่มันก็ใช้ใช่ครับแล้วก็ใช้เป็นที่รองอาหารใช้เป็นตัวบรรจุอาหารได้อย่างเช่นเวลาเราจะห่อแซนด์วิชอะไรเงี้ย
นี่ก็เอาไปทำได้ เออเออเออนึกออก
ก็คือเป็นเป็นเหมือนพลาสติกตัวหนึ่งเลย
คือมันก็เป็นพลาสติกที่มาทดแทนหมายถึงว่าเป็นไบโอพลาสติกที่มาทดแทนพลาสติกแหละซึ่งมันระยะเวลาในการย่อยสลายมันน้อยกว่าแล้วก็จริงๆทำหน้าที่ได้เท่าเทียมกับพลาสติกจริงๆเลยด้วยซ้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแล้วข้อดีที่สุดอีกหนึ่งอย่างเนี่ยก็คือไม่ก่อเกิดอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์
อืม หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าทานบังเอิญทานเข้าไปก็สามารถอาจจะ ย่อยสลายในท้องหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่าแต่ว่าก็คิดว่ามันอาจจะ เอ่อเป็นเพราะด้วยความที่มันเป็นเกล็ดปลาจริงๆแล้วเกล็ดปลาไม่แน่ใจว่ามันก็อาจจะทานได้หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ
ครับผมก็ก็ถือว่าจริงๆแล้วโดยรวมเนี่ยก็เป็นนวัตกรรมที่ดีเนาะ
ครับ
คือเขาเขาสามารถที่จะหนึ่งเลยเนี่ยก็คือหาวิธีกำจัด
ครับ
ขยะอุตสาหกรรมอาหารได้ในส่วนหนึ่งสองคือสามารถที่จะนำมาทดแทนพลาสติกได้
อืม อืม
เพื่อที่จะลดเรื่องของ เอ่อขยะพลาสติกเรื่องของโลกร้อนเรื่องของสิ่งต่างๆนะปัจจุบันนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็จริงๆตัวของเขาเองเนี่ยก็ได้รับรางวัล James Dyson Award ประจำปี สองพันสิบเก้า พร้อมเงินรางวัลกว่า สามหมื่น ยูโร
ครับ
ซึ่งก็คือเป็นรางวัลที่เขาจะมอบให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยจากทั่วโลกที่คิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆช่วยแก้ปัญหาให้กับโลกนี้
ครับ ก็ต้องชื่นชมมากเลยนะครับ จริงๆแล้วอยากให้คุณผู้ฟังได้ลองดูหรือว่าผู้ประกอบการหากได้ฟังมาอยู่นะครับ ก็จริงๆแล้วมันมีหลายๆอย่างนะครับในทั้งในธรรมชาติของเรา แล้วก็อย่างตัวที่คุณลูซี่หรือน้องลูซี่เนี่ยเขาได้หยิบเอามาใช้อย่างเกล็ดปลาเนี่ยจริงๆแล้วมันยังมีเขาเรียกอะไร ขยะอินทรีย์อื่นๆที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ จริงๆอาจจะไม่ต้องมาทดแทนพลาสติกก็ได้นะ แต่สิ่งที่เรานำเสนอใน อี พี Series Content ของเราก็คือการนำมาทดแทนพลาสติก แต่อย่างผมได้เห็นมีเอาเปลือกหอยไปทำเป็นหินเป็นอิฐเป็นปูนอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีเหมือนกันนะครับ เราจริงๆเราสามารถใช้ประโยชน์จาก สิ่งเหล่านี้ได้เยอะ เพราะว่า จริงๆแล้วเหล่าไอ้พวกขยะอินทรีย์มันย่อยสลายได้มันใช่ แต่ว่าบางทีแล้วพอมันมีจำนวนมากเกินเนี่ยมันใช้เวลาในการ คือปกติมันอาจจะใช้เวลาในการย่อยสลาย ปีหนึ่งหกเดือนใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดมันมีจำนวนเยอะ คือเรากินอาหารทุกๆวันเนี่ย แล้วมันมีเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะไปกองถมถมกันทำให้เปลืองพื้นที่ หรือว่าอาจจะทำให้ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดเอามันมาใช้ประโยชน์ได้อย่าง อี พี ที่แล้วที่เราบอกว่าเม็ดขนุน จริงๆมันก็ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติเหมือนกัน
ใช่ครับ
เอ้ยไม่ใช่เม็ดขนุนสิ เม็ดอะโวคาโด
เอออะโวคาโด
เออ มันก็ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติเหมือนกัน แต่มันใช้เวลานาน เขาก็เลยเอามาทำเป็นอย่างอื่น
ใช่ครับ
มันก็จะมีประโยชน์มากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่เพื่อได้กำจัดพื้นที่ที่เหลือที่ไอ้ที่ที่เกินตอนแรกที่ที่ไอซ์บอกใช่
อ่า แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์อีกด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นทดแทนพลาสติกด้วยจุดๆใน อี พี นี้นะครับ เรานำเสนอเป็นเกล็ดปลาครับ
ครับผมแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายอีกเช่นเคยก่อนที่เราจะจากลากันไปวันนี้นะครับไอซ์
ครับ
ก็ช่วง Good to Know ครับวันนี้
คุณทุโนวันนี้เรามีอะไรมา
ผมก็มากับแฟกต์หนึ่งเรื่องอีกแล้วแต่วันนี้ก็อาจจะต้องยกเครดิตให้กับคุณลุงซาเล้งนะครับเพราะว่าผมไปเจอของเขามา
ครับ ก็ ใช่ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจที่เราไปเจ่อมานะครับ
ใช ผมคิดว่าน่าสนใจดีครับ
จริงๆจริงๆเพจนี้ทำข้อมูลน่าสนใจหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ย่อยง่ายพอสมควรถ้าใครยังไม่รู้จักแต่คิดว่าน่าอยู่ในวงการนี้ก็น่าจะพอรู้จักนะครับ เพจลุงซาเล้งกับขยะที่หายไป
ครับก็ลองเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็สำหรับข้อมูลวันนี้นะครับก็คือผมจะมาให้คุณผู้ฟังรู้จักว่าป่าไม้ที่เยอะที่สุดเนี่ยมีที่ประเทศไหนบ้าง
อืมประเทศไหนมีป่าเยอะ ที่สุดใช่ไหม
ใช่ก็ความหมายเดียวกันผมน่าจะพูดให้มันงงหน่อยแหละแต่ว่า
อืม
เพื่อจะได้ให้มันสนุกสนานนะครับ
เราเริ่มจากอันดับที่ห้าก่อนมีสิบอันดับแต่เราเริ่มอันดับที่ห้าก่อนใช่ไหม
ใช่แต่ว่าผมมีผมมีแปดอันดับครับไม่ถึงสิบ
มีแปดอันดับอ่าเอาเป็นแปดแล้วกัน
อ่าโอเคเราเริ่มจากอันดับที่แปดนะครับก็คืออาร์เจนตินาอยู่ที่เก้าแสนตารางกิโลเมตร
ครับ เก้าแสนตารางกิโลเมตร
ใช่ และก็อันดับเจ็ดจะเป็นประเทศออสเตรเลียอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านตารางกิโลเมตรนะครับ
ครับ
และก็อันดับที่หกคือประเทศคองโก
คองโก
ใช่อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ล้านตารางกิโลเมตร
ครับ
ถัดมาจะเป็นประเทศจีนนะครับ ซึ่งเป็นประเทศที่มีอยู่ สอง ล้านตารางกิโลเมตร
อืมก็คือมีพื้นที่ป่าสองล้านกิโลเมตรแต่ตามข้อมูลก็คือ นับเป็นแค่ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เองนะ
ใช่คือน้อยมาก
ของ ของประเทศไม่เหมือน
ของทั้งประเทศมันเลย
ไม่เหมือนคองโก
อย่างคองโกคือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เมื่อกี้นี่คือ
เลย
คือครึ่งประเทศเขานี่เป็นป่าไม้หมดเลยถือว่า
ใช่อย่างออสเตรเลียก็แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แต่ว่าเจนอาร์เจนก็ได้ประมาณ
ครับ
สามสิบสี่
อืม
ก็ถือว่าเยอะอยู่
ครับ
อ่า แล้วก็ต่อมาอันดับ
อันดับห้าก็เป็นจีน
สี่ก็ติดติดติดกับจีนก็เรื่องของสหรัฐอเมริกา
ต่อไปอันดับสี่ ติดติดกับจีนหมายถึงว่าประเทศอยู่ติดติดกับจีนหรืออะไร
ข่าวช่วงนี้สองประเทศนี้ติดกันตลอดเลย
อ๋อ
ใช่ ก็อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ล้านตารางกิโลเมตรนะครับ ซึ่งใช้ประมาณ
ครับ
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประเทศ
ครับ
และก็อันดับสามจะเป็นบราซิลที่ สี่จุดเจ็ด ล้านตารางกิโลเมตร แต่ว่าอันนี้น่าจะใช้ปริมาณพื้นที่เยอะมาก คือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศเขาเลย
อืมก็คือจริงๆ top สามของเราเนี่ยพื้นที่เกือบครึ่งประเทศเนี่ยเป็นพื้นที่ป่า
พื้นที่ป่าไม้เลย
ซึ่งก็ดีมากนะจริงๆบราซิลก็มีไอ้ป่าแอมะซอนนะ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ต่อมาที่แคนาดาที่
ครับ
สี่จุดเก้า ล้านตารางกิโลเมตร และสุดท้ายอันดับหนึ่งครับ ให้ทายว่าเป็นประเทศอะไรครับ
ผมเห็นอยู่ผมจะทายทำไม
อ๋อโอเค
ข้อมูลอยู่ตรงหน้าเนี่ย
ประเทศสุดท้ายก็คือประเทศรัสเซียนะครับผมอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง ล้านตารางกิโลเมตรนะครับ
ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นรัสเซียเพราะเพราะพอพูดถึงรัสเซียผมจะชอบนึกถึง ที่
ขีปนาวุธ
<laughs> พวกแบบปูตินหิมะอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันรู้สึกขาวๆไม่รู้สึกเขียวๆไงมันมันเหมือนเป็นเมืองหนาวๆไงเออแต่ก็ลืมไปว่ามันก็ต้องมีป่าไม้บ้างแหละถ้ามีถ้ามีหิมะมันก็มีป่าไม้ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
สงครามอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ใช่ ส่วนประเทศเราเนี่ย
ก็
ก็ก็อันดับใช้ได้นะ ก็ถือว่าอยู่ใน
สัก
top top ร้อย ถือว่าอยู่ใน top ร้อย ไอ้ top top ห้าสิบก็ยังได้เลย
ท็อปห้าสิบ
top ห้าสิบ
นะครับ
ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสอง อันดับที่ สี่สิบสอง
ครับ
มีหนึ่งแสนตารางกิโลเมตร แต่ว่าเพียงแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เองของทั้งประเทศเรา
ครับก็ถือว่าไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเยอะหรือว่าน้อยถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับแต่ว่าก็อยากจะให้เราช่วยๆกันครับปลูกต้นไม้เหมือนกันเพื่อจะทำให้เราเพิ่มพื้นที่ป่าให้มีสูงขึ้นนะครับแล้วก็
ครับ
ช่วยลดโลกร้อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกวันก็ไม่ไม่ถึงช่วงนี้มันฝนตกบ่อยเนี่ยมันก็อาจจะไม่ร้อนมากแต่ว่า ในระยะยาวเนาะ global warming เนี่ยก็เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วแล้วก็ช่วยกันสร้างพื้นที่สีเขียวลดคาร์บอนลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็น่าจะดีนะครับ
ครับผม แล้วก็อันนี้เป็นข้อแถมเล็กน้อยสุดท้าย
ครับ
ก็คือมีหนึ่งประเทศในโลกเราที่ไม่มีพื้นที่ป่าเลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่มีพื้นที่ป่าเลยเขาอาจจะเป็นหมู่เกาะเอ้ยหมู่เกาะต้องมีป่าอาจจะเป็นเล็กๆประเทศเล็กๆหรือเปล่า
ใช่ครับ อันนี้คือประเทศกาตาร์ครับ ไม่ใช่ประเทศเล็ก
ก็แปลกเหมือนกันนะครับในการที่เขาไม่มีพื้นที่ป่าแต่อาจจะมีต้นไม้แหละในประเทศอะคือไม่ได้มีแบบ
ๆอ่า ไม่ได้รวมยิ่งใหญ่ถึงขนาดเป็นป่าเป็นอะไรอย่างนี้
เออเป็นถึง ครับว่าเป็นป่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโอ้ก็ ก็มีด้วยเนาะประเทศที่ไม่มีป่าเหมือนกัน หรืออาจจะแบบร้อนหรือว่าอะไรอยู่ในสภาพภูมิอากาศที่มีป่าไม่ได้หรอก็ไม่น่าจะใช่เนาะเขาแค่ขี้เกียจปลูกแล้วมั้ง
ครับ ไม่น่าใช่ ตรงเขาจะเผาไปหมดแล้ว
ครับ โอเคครับ และนี่ก็เป็นช่วง Good to Know นะครับ ที่เราเอาข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไหนมีป่าไม้ที่สุดมาแนะนำให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันนะครับ แล้วก็สำหรับ Environman Podcast WeeklyNews สิ่งแวดล้อมหน้าบ้าน อี พี ที่ยี่สิบสอง ก็ เป็นจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามพอดแคสต์ของเราได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เราก็จะยังทำต่อไปเรื่อยๆเช่นเดิมนะครับ ในส่วนของข้อมูลข่าวสารด้านสิ่งแวดล้อมก็ยังติดตามเราได้เหมือนเดิมครับทาง Facebook Instagram Twitter แล้วก็ Blockdit นะครับและในอนาคตอย่างที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้เราก็จะมีช่องทางมาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามหลากหลายมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า YouTube ที่เรากำลังจริงๆเราเปิดไปแล้วแหละ เราแอบเปิดไป เพราะว่าเรายังยังยังไม่ได้ทำวิดีโอที่เป็นแบบ
เนียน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 
คอนเทนต์ที่น่าสนุกสนานออกมานะครับ
อ่าจริง
ก็อยากฝากติดตามในส่วนของเว็บไซต์ แล้วก็แอบอยู่เหมือนกัน แอบทำอยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่มีใครเห็น
ๆเราแอบทำทุกอย่างเลยตอนนี้
ครับ ก็อยากให้ฝากติดตามนะครับ คิดว่าสิ้นปีน่าจะมีอาจจะมีอะไรให้คุณผู้ฟังได้ดูนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ พี่น้ำเป็นไรครับ
<laughs> เศร้าครับ
เศร้าไหมครับ
เพราะความอุ่นใจถูกแทนที่ไปด้วยความเฉยชา น้ำตาจึงเป็นคำบอกลาที่ดีที่สุดครับ
วันนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับ ด้วยคำที่ เฟกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ก็ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs>